โอ้จานนี้อะไรวะ
ขำเหี้ยอะไรกัน
เรื่องที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้นั่นคือเรื่องอุมะอุมะครับไม่ใช่เรื่องของชิกะไม่ใช่นกโกตันนะครับไม่ใช่นกโกตันนะเว้ยเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดที่สหรัฐอเมริกาอยู่ที่รัฐวอชิงตันก็เกิดเมื่อปี 2005 ครับเมื่อ 19 ปีที่แล้วปีแล้วเลย
อืม
เย้
เล่าต่อเล่าต่อ
ไอ้นั่น
เล่าต่อสิวะเฮ้ยสมาธิอะสมาธิ
ก็เล่าดิเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ก็เรื่องเนี่ยมันเกิดจากที่ว่ามีชายคนหนึ่งชื่อว่า ชื่ออะไรนะแป๊บหนึ่งสักครู่ขอคิดแบบหนึ่ง
แล้วมันหายใจไม่ออกกูได้ยินเสียงมันชอบ
ชื่อคาร์บอยวูดดี้
ให้ดูเขามาดิ
ว่านี่สิ คือ อ๋อโอเคจำชื่อได้ละชื่อว่าเคนเนตพิญญาเขาเป็นโรคที่ชอบมีอะไรสัตว์ซึ่งเขาไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่งในรัฐวอชิงตันกับเพื่อนเขาเนาะ ก็ทีเนี้ยเขาเห็นม้า เห็นม้าเว้ย <laughs> คือเขาเห็นม้าเข้าใจปะ คือเขาเห็นม้าทีนี้เขาก็แบบ หวั่นไหวอะ มันหวั่นไหวรับไม่ได้อะเฮ้ย
Fuck
ไม่จริงนะ ฉันนี่มัน ก็เลยเข้าไปนั่นเลยครับร่วมประเวณีกับม้าซึ่งเป็นคนที่ซึ่งแปลกดีแล้ว
ไปได้ยังไงวะ
คือ
อันบักใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
ไซส์ใหญ่มาก
เออ
ไปไซส์ใหญ่มากครับคือม้าเป็นม้าพันธุ์
มัน
stallion อะม้าพันธุ์ stallion ของอเมริกา แล้วคืออ่ะแล้วผลเป็นยังไงครับเขาโดนสอดใส่อย่างรุนแรงครับ โดนสอดใส่อย่างรุนแรงป้าบป้าบป้าบจนเขาน็อกคาที่ครับลำไส้ฉีกขาดมั้งเธออย่างแล้ว ถามว่าที่เขาทำไปเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขา ไอการมีอะไรกับพวกสัตว์อย่างเงี้ยมันขายดีในเยอรมันครับ มันขายดีในเยอรมันอย่างเงี้ยลูก เคนเนตเขาก็เลยเล็งเห็นถึงอันนี้เขาก็เลยทำนะครับเป็นอะไรที่แปลกมาก แปลกดีจริงครับ
มันจะใส่เข้าไปแค่ยังไง
<laughs> มันใส่เข้าไปได้ไงวะฮะ
อันตั้งบักใหญ่นะเนี่ยนะอันบักใหญ่ขนาดนั้นซ้ำนั่นนะมันใส่เข้าไปยังไงวะงึดคักพี่น้องเอ้ย
เออ
เงืดคักจริงๆครับผมก็ เรื่องเนี่ยมันจะไม่เกิดถ้าเขาไม่ทำอะไรบ้าๆอย่างนี้นะครับ ก็อ้าวแล้วยังไงต่อ แล้วใครผิด ก็ <laughs> อย่างแรกเลยก็คือ คนที่กระทำอะครับเป็นม้า มันเป็นม้ามันไม่ใช่มนุษย์อะเข้าใจปะ <laughs> คือมันเป็นม้า
โมชิโมชิ
อืม
<laughs> คือเขาเป็นหมาเขาไม่ใช่ มนุษย์แล้วก็จะไปหาสาเหตุมาหาสาเหตุได้แหละเพราะว่าเขาโดนสอดใส่อย่างรุนแรง ก็อันนั้นไม่มีอะไรเลยแต่ก็แปลกดีนะครับ คนเราเนี่ย มักจะมีกันสักกี่คนที่ต้องการอะไรแบบอย่างนี้ <coughs> จบเพราะอะไรที่แย่ๆ